เอาละครับต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำกิจกรรมใหม่ที่มีชื่อกิจกรรมว่าตี้ลำโพงแตกแจกสกินฟรีกันนะครับ มาดูซิว่ากิจกรรมนี้ทำยังไงอะไรกันบ้างนะครับ ถ้าสมมติคุณเปิดเข้าเกมมาใหม่นะครับ มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าคุณต้องการที่ทำกิจกรรมเนี่ยสามารถกดเข้าไปได้เลยนะ แล้วพอกดเข้าไปแล้วเนี่ยต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ สรุปสั้นๆก็คือให้เราเลือกหนึ่ง skin จากในนี้นั่นเองนะครับ ก็จะมีหลายๆ skin ที่คุณเลือกเลยนะครับผม พวกแล้ว skin พวกนี้นี่คือเราสามารถ ถ้าสมมติเราทำภารกิจครบเนี่ย เราสามารถได้ skin พวกนี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าคุณแบบว่าอันนี้มีที่ไม่มีที่คุณต้องการคุณสามารถกดเปลี่ยนเซตรางวัลได้นะ เปลี่ยนฟรีสองครั้งนะครับ เดี๋ยวผมก็ขอไปเลือกเป็น skin นี้แล้วกันนะ skin มูราด พอกดเข้าไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยครับ ก็คือให้เราเปิดของรางวัลนะครับ ก็จะสุ่มของรางวัลให้เรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่านี่ไง เป็น ยี่สิบ พลังคลื่นเสียงนั่นเองนะครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ โดยกิจกรรมนะครับจะเป็นรูปแบบของการสะสมพลังคลื่นเสียงนั่นเองนะครับ โดยวิธีการสะสมพลังคลื่นเสียงก็คือได้จากการร้องเดี่ยว จากการช่วยร้องแล้วก็จากการจับคู่ร้องนั่นเองนะครับ แต่ว่าการที่เราจะร้องเดี่ยวหรือว่าจับคู่ร้องได้นะครับ เราต้องมีสิทธิ์ในการร้องก่อนนะครับ และสิทธิ์ในการร้องนะครับจะหาได้จากไหนล่ะ ก็จากการทำภารกิจประจำวันนั่นเองนะครับ ก็จะมี login แล้วก็เล่นหนึ่งเกมนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือภารกิจพิเศษนะครับ ก็คือดู เอ็ม วี หนึ่งครั้ง แล้วก็กรอกโค้ดครั้งแรกก็จะได้ไปอีกอย่างละหนึ่งสิทธิ์นั่นเองนะครับ <coughs> วันนี้เสียงแหบนิดหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ โดยวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงสามแบบแล้วกันนะครับ ที่เราจะ สะสมพลังคลื่นเสียงนะครับ อย่างแรกคือการร้องเดี่ยวนะครับ ก็ถ้าสมมติคุณกดร้องเดี่ยวไปเนี่ยก็เป็นวิธีการเพิ่ม พลังเสียงแบบหนึ่งนะครับ และอีกอย่างนึงก็คือการช่วยร้องนะครับผม ก็คือกดเข้าไปแล้วแล้วกดโค้ดใส่โค้ดของเพื่อนลงไปนะครับ แล้วก็จะ มีชื่อเพื่อนนะครับ แล้วต่อไปนะครับคือการจับคู่ร้องนะครับ โดยวิธีการจับคู่ร้องนะครับ คุณต้องคัดลอกโค้ดมาให้เพื่อนของคุณกรอก เสร็จแล้วให้เพื่อนของคุณส่งโค้ดของเพื่อนของคุณน่ะ มาให้เรากรอกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบบนซ้าย ให้เราจับคู่ร้องได้นะครับ โดยการที่เราจะจับคู่ร้องได้นะครับ เพื่อนเราจะเพื่อนของเราจะต้องมีสิทธิ์ร้องด้วยนะครับ ก็ถึงจะจับคู่ร้องกันได้นั่นเองนะครับ และอีกอย่างนะครับแต้มมันก็จะขึ้นอยู่กับ ว่าเพื่อนเรานะครับเข้า login เกมมาไหนนะครับถ้าสมมติเพื่อนเราแบบว่าไม่ค่อยได้เข้า login เกมไปเนี่ย ก็จะได้ แต้มเยอะหน่อยนะครับ ก็คือได้สามสิบห้าแต้มเลยนะแต่สมมติแบบว่าเจอกันบ่อยๆเข้าเกมบ่อยๆก็จะได้สักแปดแต้มประมาณนี้ครับ โดยเนี่ยครับช่วยร้องนะครับ มันจะตันแค่สามสิบคนเท่านั้นนะ ถ้าคุณจะจับคู่ร้องใครก็เลือกดีๆนะครับ คนที่ให้แต้มไม่เยอะแล้วกันนะสำหรับกิจกรรมนะครับ ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะส่วนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันวันเพ็ญเดือนสิบสอง บ๊ายบายจ้า เจอกัน วันนี้ตัวนี้เสียงไม่ค่อยดีนะครับ ต้องขออภัยพอดีว่า เจ็บคอไม่ไหวนะครับผม เพิ่งหายจากไข้มานะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจริงละ บ๊ายบายจ้า